เจาะแผนลิเวอร์พูลชนะนะครับเลสเตอร์ไป3-1จ่าฝูงยาวๆเรียกได้ว่านะครับแก้เกมดีมากๆเลยสำหรับอาร์เนอร์สล็อตแล้วก็ซาร่านั้นยิงลูกไม้ตายนะครับทำให้ลิเวอร์พูลนั้นปิดเกมได้ที่ 3-1 สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับก็สำหรับเกมนี้ลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเลสเตอร์นะครับและลิเวอร์พูลโหเรียกได้ว่านะครับมีเสียวเหมือนกันนะเพราะถูกเลสเตอร์นั้นเนี่ยนำไปก่อน 1-0 นะครับแล้วเกมเนี่ยก็คือเจาะไม่เข้าเลยคือพยายามเจาะพยายามโยนพยายามทำหลายสิ่งหลายอย่างแล้วแต่ว่าก็โอเคได้โชคดีนะครับได้ประตูช่วงท้ายครึ่งแรกทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถแซงไปได้ 3-1 เดี๋ยวเราไปเจาะแผนกันดีกว่าว่าวันนี้ลิเวอร์พูลนั้นมาในแผนไหนนะครับเรียกได้ว่ามีการปรับหลากหลายมากๆในการเล่นพยายามปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์เลยนะครับก็ตามสไตล์อาร์เนอร์นั่นแหละเล่นนะครับตามสถานการณ์นะครับช็อตไหนไม่ได้ก็มีการแก้นะครับโดยทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถพลิกมาแซง 3-1 ได้ไปเริ่มต้นนะครับที่ 11 ตัวแรกของลิเวอร์พูลก่อนเลยนะครับก็แน่นอนว่าเกมนี้นะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์กองหลังนะครับเป็นโกเมสยืนคู่ฟันไดแบ็คขวาเป็นอาร์โนแบ็คซ้ายเป็นแอนดรูโรเบิร์ตสันกองกลางเป็นแม็กอลิสเตอร์ยืนคู่กับกาเฟนแบกนะครับแล้วก็เคอร์ติสโจนกลางตัวรุกปีกขวาซาร่าปีกซ้ายกักโบนะครับแล้วก็หน้าเป้าดาวินนุนเยสส่วนฝั่งเลสเตอร์อ่ะไปดูกันเองเลยแล้วกันนะเราเน้นลิเวอร์พูลอยู่แล้วเพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไปผมจึงแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้น14 บาทหรือรายเดือน59 บาทอีกทั้งโปรโมชั่นแถมฟรีวิวอีก60 วันคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดู YouTube ได้โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้นสนใจแอดไลน์ Berry PM ฐานลูกค้ากว่า 50,000 คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้นมีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาดหรือถ้าอยากดู Netflix นั้นก็สามารถติดต่อเจ้านี้ได้ด้วยเช่นกันอย่าลืมแอดไลน์มา Berry PM หรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลยเริ่มต้นอย่างแรกเลยนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยก่อนเกมก็สอแววเหมือนกันนะว่าเดี๋ยวจะได้เตะหรือไม่ได้เตะหรือเปล่านะครับผมเนี่ยก็แอบหวั่นเลยเพราะว่านะครับมีหมอกเยอะมากๆนะครับจึงทำให้เนี่ยตอนที่ดูเกมสดๆเนี่ยโอ้โหโคตรลายตาเลยนะครับคือหมอกลงเยอะมากๆจึงทำให้คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้เอารูปลงเยอะสักเท่าไหร่นะครับเพราะเชื่อว่าเอามาเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกอย่างแรกเลยเกมนี้จุดที่ผมอยากจะดูมากที่สุดเลยก็คือการที่อาร์เนอร์นั้นส่งเคอร์ติสโจนลงเล่นนะครับเพราะว่าผมพูดหลายครั้งแล้วว่าเคอร์ติสโจนเนี่ยเป็นนักเตะสไตล์แบบยึกยึกยักยักนะครับหรือว่าม้วนบอลบ่อยๆซึ่งจะเล่นได้ดีหรือว่าจะมีประโยชน์มากๆในการเล่นเจอทีมใหญ่นะครับก็คือเจอทีมที่ใช้การเข้าทำทีมที่ลิเวอร์พูลนั้นต้องพยายามเก็บบอลกับตัวเองไว้เยอะๆแต่เวลาเล่นกับทีมเล็กเนี่ยผมมองว่าสไตล์ของเคอร์ติสโจนนั้นไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่และอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ทีมนั้นเสียเลยด้วยซ้ำซึ่งปรากฏว่าเกมนี้ก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าเคอร์ติสโจนลงมาเนี่ยเคอร์ติสโจนจะมาแบบยึกยึกยักยักทำให้เพื่อนนั้นเนี่ยบางคนวิ่งไปแล้วก็วิ่งตีรถเปล่าไปหลายรอบเลยคือโจนเนี่ยไม่ได้ส่งบอลให้ทำให้แผงเกมรับของเลสเตอร์นั้นเนี่ยสามารถนะครับลงไปแพ็กเกมรับได้เนี่ยแบบค่อนข้างสบายเลยนะครับเพราะว่ามีจังหวะพวกเขานั้นหายใจหายคอ และเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลเปิดเกมมาเนี่ยด้วยการเล่นที่เร็วมากๆเลยซึ่งผมมองว่าเร็วกว่าหลายๆเกมที่ผมเห็นลิเวอร์พูลเล่นมากเลยนะอาจจะเป็นเพราะว่านะครับอาร์เนอร์นั้นน่าจะกำชับนักเตะมาเลยว่าให้เล่นเร็วนะครับรีบจบสกอร์ให้ได้เพราะว่าก็คงไม่อยากจะเสี่ยงนะครับและด้วยสภาพอากาศด้วยคือถ้าได้ประตูเร็วนั้นก็จะกุมความได้เปรียบมากกว่าลิเวอร์พูลเร่งบอลเร็วมากๆและก็ทำได้ดีด้วยนะมีจังหวะการเข้าทำหลายจังหวะแต่ก็นั่นแหละครับมันไม่สามารถจบสกอร์ได้ซึ่งการที่ลิเวอร์พูลเล่นเร็วนั้นมันก็มีความเสี่ยงตามมาเพราะว่าโอกาสที่เสียบอลมันก็สูงมากๆทำให้ลิเวอร์พูลโดนตัดในหลายๆ ครั้งนะครับแต่เกมรุกของเลสเตอร์ช่วงก่อนที่ลิเวอร์พูลจะเสียประตูนั้นตอนแรกๆก็ยังไม่ค่อยอันตรายสักเท่าไหร่จนลูกที่ลิเวอร์พูลนั้นเสียประตูนะครับลูกนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าต้องโทษหลายคนเลยเนาะอย่างคนแรกเลยที่ต้องโทษก็คือโกเมสนะครับเพราะว่าโกเมสน่ะทำไมนะครับไม่บล็อกลูกนั้นคือมันควรจะบล็อกก่อนบอลที่จะเข้ามาในกรอบเขตโทษและบอลมันก็ไปแฉลบฟันได้อีกแต่ประเด็นที่ผมมองว่าน่าจะโทษมากที่สุดเลยก็คือโรเบอร์สันคือลูกเนี่ยโรเบอร์สันนั้นเนี่ยประกบตัวอายิวไม่ดีคือให้อายิวนั้นสามารถพิงได้และอายิวนั้นก็ม้วนตัวแล้วก็ยิงเข้าไปเลยคือโรเบอร์สันนั้นหลงทิศและคิดว่าอายิวนั้นจะเลี้ยงบอลต่อซึ่งจุดนี้นะครับโอเคมันก็ต้องหารความรับผิดชอบกันนั่นแหละในแผงเกมรับแต่ก็ถือว่าเป็นลูกน่าเสียดายนะครับเป็นความผิดพลาดของแผงเกมรับของลิเวอร์พูลนะครับที่ค่อนข้างขาดสมาธิไปนิดนึงจึงทำให้ลิเวอร์พูลนั้นโดนนำไปก่อนเร็วเลย1-0หลังจากนั้นลิเวอร์พูลนะครับก็โหมบุกหนักเป็นพายุเลยแต่จะเน้นในการเปิดบอลเข้าใส่ซึ่งโอเคมันก็จะมีบางช็อตบางจังหวะที่ลิเวอร์พูลนั้นอุ้ยดูดีนะครับเปิดบอลเข้าใส่สามารถสร้างเกมรุกได้แต่เป็นการเปิดบอลแทบทั้งเกมเลยในช่วงครึ่งแรกนะครับซึ่งแน่นอนว่าตอนแรกมันได้หลังๆเลสเตอร์นั้นเนี่ยเหมือนจะจับแกได้และลิเวอร์พูลนั้นเปิดเข้ามานะครับเลสเตอร์เนี่ยก็เลยลงต่ำมาแพ็กเกมเข้าไว้ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นก็ไม่ได้สร้างความอันตรายสักเท่าไหร่ลูกเปิดโอเคแหละมาทำให้ลิเวอร์พูลได้เตะมุมหลายครั้งได้ไป8ครั้งเลยนะครึ่งแรกแต่ประเด็นเลยก็คือนะครับไม่รู้ว่าสูตรเตี๋ยวหรือว่าอะไรคือมันเป็นสูตรการยืนคล้ายๆกับอาร์เซนอลนั่นแหละแต่ลิเวอร์พูลนั้นโอ้โหเปิดไม่เข้าเป้าเลยนะครับพยายามเปิดเสาแรกแต่ก็ไม่ได้มีใครโหม่งชงเข้าไปได้คือผมเดานะเปิดไปเสาแรกแล้วก็ให้คนนั้นโหม่งชงเข้ามานะครับเข้าตรงกลางแต่ประเด็นเลยเนี่ยเปิดเสาแรกไม่แม่นปั๊บทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเสียโอกาสมากๆเปิดเตะมุมไป8ครั้งนะครับแต่ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับทีมเลยในช่วงครึ่งแรกนะครับถือว่าน่าเสียดายเลยนะมันควรสร้างความอันตรายมากกว่านี้และจุดหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยสร้างโอกาสเยอะแต่ไม่สามารถจบสกอร์ได้ก็น่าจะเป็นปัญหาที่เรื่องหน้าเป้านี่แหละดาร์วินนูนเยสเกมนี้นะครับยิ่งช่วงครึ่งแรกนั้นเก็บบอลไม่ได้เลยแล้วก็จะมีช็อตหนึ่งที่จ่ายขวางสนามและทำให้ลิเวอร์พูลโดนตัดและเกือบจะเสียประตูด้วยซึ่งผมบอกก่อนเลยว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ดาร์วินนั้นเนี่ยเวลาได้บอลชอบอย่างเงี้ยชอบบางทีเลี้ยงยึกยึกยักยักแล้วก็เสียบอลทำให้ทีมเสียประตูหรือบางทีก็ชอบจ่ายขวางสนามแบบดื้อๆแบบเนี้ยแล้วทำให้ลิเวอร์พูลนะเนี่ยถูกตัดแล้วก็เสียประตูหลายครั้งเรียกได้ว่าก็ยังโชคดีอยู่จนในท้ายที่สุดลิเวอร์พูลนั้นได้ประตูนะครับตีเสมอ 1-1 นะครับจากลูกเก่งของกัคโปเลยก็คือตัดเข้ามาแล้วก็ยิงเข้าไปเสา2นะครับซึ่งไอ้เนี่ยผมมองว่าเหมือนเป็นไม้ตายเด็ดเลยล่ะของกัคโปนะครับและด้วยเกมนี้เนี่ยด้วยความที่ว่านะครับหมอกลงเยอะและกองหลังเลสเตอร์นั้นเนี่ยพยายามเล่นแพ็คหรือว่าลงมาต่ำมากๆนะครับลูกยิงของกัคโปจะค่อนข้างมีประโยชน์เพราะว่าทำให้กองหลังเลสเตอร์นั้นต้องพะว้าพะวงนะครับต้องมีการเข้าหาทางด้านกัคโป แม่กักโปยิงง่ายๆเลยทำให้กักโปนั้นเนี่ยมีช่องมีจังหวะในการยิงและท้ายที่สุดลิเวอร์พูลนั้นก็สามารถเสมอได้นะครับ 1-1 ในช่วงท้ายครึ่งแรกถือว่าเป็นประตูที่สำคัญเลยนะเพราะลองนึกสภาพถ้าลิเวอร์พูลนั้นยังไม่ได้เสมอนะครับโอ้โหครึ่งหลังเนี่ยไล่ควายแน่นอนตามตีเสมอยากนะครับแต่พอได้ 1-1 ปั๊บผมมองว่าคลายความกดดันไปเยอะๆเลยสำหรับลิเวอร์พูลและพอมาครึ่งหลังนะครับอันนี้ผมชมอาร์เนอร์เลยอาร์เนอร์นั้นทำการแก้เกมเลยนะครับจุดไหนที่ลิเวอร์พูลพลาดไปในช่วงครึ่งแรกอย่างไอช่วงครึ่งแรกนั้นเนี่ยไอเรื่องการเตะมุมนะครับเห็นได้ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลเตะมุมไม่ดีเลยนะครับแล้วก็เลยมีการเปลี่ยนโอเคแหละมันไม่สามารถเปลี่ยนรูปแบบการยืนเตะมุมได้พอซ้อมมาแบบนี้แต่เปลี่ยนคนเตะเป็นแม็กอลิสเตอร์ลงมานะครับซึ่งถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นประมาณนึงแต่ก็อาจจะไม่ได้แบบว่าโอ้โหดีเลิศเลยนะแต่มันก็สามารถทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสร้างโอกาสในการทำประตูได้นะครับมากกว่าและกันในช่วงครึ่งแรกที่ได้เตะมุมแล้วก็นะครับจะเห็นว่ามีการแก้เกมก็คือให้นักเตะลิเวอร์พูลนั้นไล่ press เยอะขึ้นนะครับจริงๆเนี่ยมันก็มี press มาเยอะแล้วล่ะในช่วงท้ายๆครึ่งแรกแต่ช่วงครึ่งหลังเห็นได้ชัดว่าลิเวอร์พูลไล่ press มากขึ้นนะครับจนทำให้เลสเตอร์นั้นไม่สามารถตั้งเกมของตนเองได้เลยนะครับและลิเวอร์พูลนั้นก็มีการเปลี่ยนการเข้าทำจากที่ก่อนหน้านี้โยนใช่ไหมขยันโยนเลยช่วงครึ่งแรกช่วงครึ่งหลังนั้นนะครับก็ใช้การจ่ายบอลสั้นนะครับจ่ายบอลตามช่องเล่นบอลเร็วทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเกมมัน flow มากๆเลสเตอร์เนี่ยตามลิเวอร์พูลไม่ทันเลยนะพอลิเวอร์พูลเล่นแบบนี้นะครับเหมือนอยู่ดีๆเนี่ยตอนแรกเล่นเกียร์2ปั๊บขึ้นไปเกียร์4เกียร์5เลยนะครับและท้ายที่สุดก็ได้ประตูนะครับจากลูกการเข้าทำนะครับลูกนี้ผมชมเลยนะเป็นการเข้าทำที่ดีมากๆนะครับแล้วก็เคอร์ติสโจนยิงเข้าไปเนี่ยซึ่งเนี่ยแหละครับเป็นการเล่นน้อยจังหวะและทำให้ลิเวอร์พูลนั้นได้ประตูซึ่งผมพูดหลายครั้งแล้วว่าเวลาเล่นกับทีมเล็กๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยทีมเล็กๆจะไม่ค่อยรับมือหรือว่ารับมือได้ยากละกันกับทีมที่เล่นบอลเร็วๆแบบนี้แต่ถ้าเล่นกับทีมใหญ่ๆเนี่ยเราก็ต้องมีจังหวะนะครับในการดึงเชิงนิดนึงในการเล่นพอการเข้าทำมีการเปลี่ยนแปลงปั๊บเลสเตอร์รับไม่ทันทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถขึ้นแซงไปได้2-1ลูกนี้ชมมากๆแต่ก็แอบด่ากรรมการนิดนึงนะไอเช็ค VAR เนี่ยคือเช็คทียับเหลือเกินเช็คทุกจังหวะเหมือนเช็คเองต้องโดนให้ได้แต่โชคดีนะที่ไม่ได้มีแบบว่าช็อตที่มันแบบว่าน่ากังขานะครับเลยทำให้ลิเวอร์พูลนั้นก็สามารถนะครับได้ประตูไปและขึ้นนำ 2-1 หลังจากนั้นลิเวอร์พูลนะครับก็มีการปรับและไม่ได้เล่นเร็วนะครับเหมือนช่วงต้นครึ่งหลังและพยายามผ่อนเกมลงใช้จังหวะในการเข้าทำแล้วก็มีการสวนกลับด้วยบอล direct มากยิ่งขึ้นเห็นได้ชัดว่าลิเวอร์พูลนั้นเปลี่ยนการเข้าทำอีกแล้วนะครับเป็นการเข้าทำคล้ายๆกับเกมที่เจอสเปอร์นะครับคือเน้นบอล direct บอลเร็วมากขึ้นมันไม่ได้แบบว่าเร็วเหมือนช่วงต้นครึ่งแรกนะครับที่จ่ายตามช่องแต่เป็นแบบว่าบอล direct บอลเร็วและใช้การกระจายตัวยืนให้ห่างกันเข้าไว้นะครับเพื่อฉีกแนวรับของเลสเตอร์ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเรียกได้ว่ามีการปรับเปลี่ยนตลอดเลยนะสำหรับลิเวอร์พูลต้องชมการแก้เกมของอาร์เนอร์ใช้จังหวะในการเล่นนะครับรู้ว่าเลสเตอร์นั้นก็ต้องการประตูนะครับก็ใช้การถ่างผู้เล่นซะเพื่อเปิดช่องว่างในการเข้าทำจนกระทั่งลิเวอร์พูลนั้นได้ประตูนำเป็น 3-1 แต่มันดันล้ำหน้านะครับลูกเนี้ยผมบอกเลยว่าน่าด่ามากเลยนะดาร์วินนูนเยสอย่างแรกเลยนะครับเองก็ยิงแป๊กนะครับดีที่กักโปนั้นไปซ้ำเข้า แต่ประเด็นเลยก็คือนูนเยสน่ะเป็นกองหน้าคนหนึ่งนะครับที่เช็คล้ำหน้าห่วยมากๆคือเช็คล้ำหน้าไม่ดีหลายเกมเลยนะเกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมนะครับคือรู้อยู่แล้วว่าซาร่านั้นน่ะเลี้ยงมาแบบนั้นถ้าตามปกติเนี่ยกองหน้าอีกคนนึงที่เตรียมเข้าฮอตเนี่ยเขาก็ต้องยืนให้ต่ำกว่าซาร่าไอ้นี่ก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็โดนและ VAR นะพูดเลยนะเช็คเนี่ยโคตรของโคตรละเอียดเลยนะครับคือแบบเช็คแบบเม็ดทุกเม็ดเลยแล้วมันก็เลยทำให้ล้ำน่าเสียดายนะลูกนี้นะครับเพราะว่าถ้าแซง 3-1 ปั๊บเนี่ยลิเวอร์พูลก็จะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยหลังจากนั้นลิเวอร์พูลแก้เกมนะครับซึ่งถือว่าแก้เกมดีเลยนะก็คือส่งนะครับโชต้ามาแทนดาวินก็เห็นชัดเจนว่าดาวินเกมนี้เนี่ยไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ส่งนะครับโดมินิกโซบอสไลลงมาแทนโจนนะครับก็คือต้องการให้มาไล่บอลนั่นแหละเพราะว่าโซบอสไลนั้นไล่บอลดีแล้วก็เกมก็ดีขึ้นนะครับและอีกแป๊บเดียวลิเวอร์พูลได้ประตูจากลูกสวนกลับนะครับลูกนี้เป็นลูกของซาร่าเลยนะครับเป็นทีเด็ดของซาร่าเลยเรียกได้ว่านะครับถ้าไม่ใช่ซาร่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยิงแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถแซงไปเลย 3-1 นะครับลูกนี้ผมอาจจะไม่พูดเยอะนะเพราะว่ามันก็เป็นลูกที่เราเห็นหลายครั้งแล้วว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งปล่อยให้ซาร่าได้ง้างเท้าง่ายแบบนั้นนะครับยังไงเนี่ยซาร่ายิงเข้าแน่นอนปรากฏว่าก็เป็น 3-1 นะครับและหลังจากนั้นไม่นานนะครับลิเวอร์พูลแก้เกมอีกเป็นการแก้เกมก็คือส่งนะครับซิมิคาสลงมาแทนโรเบอร์สันนะครับก็อาจจะเป็นการพักโรเบอร์สันแล้วก็เอาซิมิคาสลงมาเล่นหน่อยเพื่อเรียกแมตช์ฟิตนะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับเอาเอนโดลงมาแทนกาเฟนแบกก็แน่นอนว่าต้องการซื้อความเก๋าของเอนโดนะครับแล้วก็ซื้อเกมรับด้วยนะครับซึ่งผมว่าก็ถือว่าแก้เกมดีนะครับแล้วก็เป็นการพักทางด้านของกาเฟนแบกไปด้วยนะครับหลังจากนั้นลิเวอร์พูลนะครับก็พยายามเล่นนะครับมีเล่นเร็วบ้างมีผ่อนบ้างนะครับเอาเป็นไปตามเกมเลยเพราะว่าต้องรอดูสถานการณ์นะครับเมื่อบอลมันนำแล้วนะ 3-1 นะครับก็ไม่จำเป็นต้องเร่งเยอะ save แรงไว้น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากกว่าหลังจากนั้นลิเวอร์พูลนะครับก็มีการปรับนะครับเล่นเกมรุกเหมือนเดิมนะไม่ได้มีผ่อนเกมรับนะครับแต่เล่นนะครับให้มันชัวร์มากยิ่งขึ้นและใช้การโยนเข้าไปนะครับมากกว่าการเจาะเข้าไปก็จะมีเจาะบ้างบางส่วนแต่พยายามเล่นนะครับพยายามปิด play นั้นให้ได้ไม่ให้แบบว่าโดนสวนกลับนะครับคือถ้าแบบว่าบุกไปแล้วต้องพยายามยิงให้ได้นะครับหรือนะครับพยายามเก็บบอลเอาชัวร์ๆเลยเพื่อทำการปิดเกมนะครับและท้ายที่สุดแล้วลิเวอร์พูลนั้นก็สามารถชนะไปได้3-1ก็นับได้ว่าเป็นชัยชนะที่สำคัญนะครับสามารถยึดจ่าฝูงได้ยาวๆอยู่แล้วนะครับพร้อมกับแต้มห่างเชลซีที่ห่างไปมากกว่าเดิมนะครับอย่างตอนนี้ห่างเชลซีไปทั้งหมด7แต้มนะครับแล้วก็แข่งน้อยกว่า1นัดด้วยนะครับถือว่าสำคัญเลยนะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับและทุกคนเห็นบ้างเกี่ยวกับเกมนี้ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นได้เลยนะครับรู้สึกเสียวหรือเปล่าและเกมวันนี้นะครับคุ้มค่าสมการที่เรานั้นเนี่ยอดหลับอดนอนหรือไม่คอมเมนต์มาได้เลยเนาะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับอย่าลืมกด sub ด้วยล่ะ